สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษาหัวจักรเครื่องตัดหญ้านะครับ ตรงส่วนนี้ น่าจะเรียกว่าหัวจักรนะครับ บางคนใช้ ก็ใช้ไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นหลายๆท่านนะครับ ที่ใช้ไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าข้างใน เขาให้อัดจระบีนะครับ เรามาดูวิธีการอัดนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 10ของบางคนก็จะเป็นไขควงครับ แบบใช้ไขควงหมุน แล้วก็หมุนออกมาเลยนะครับ หมุนออกมา ใช้ไปนานๆจระบีข้างในมันจะแห้งนะครับ แล้วหัวจักรข้างในมันอาจจะพังเสียหายได้ เราต้องคอยเติมจระบีเรื่อย ปีละครั้งสองครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยอัดเลยก็ได้ วิธีอัดก็จับยัดๆเข้าไปเลยนะครับ ค่อยๆกดเข้าไปกดเข้าไป ไม่ต้องมากครับ ขอให้มันมี พอหล่อลื่นข้างในได้ อัด กะว่ามีข้างในแล้วก็นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะครับ พอมันหล่อลื่นก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอครับ ลองทำตามดูนะครับ เผื่อว่าหัวจักรเครื่องตัดหญ้าของท่านจะไม่เสียหายในอนาคตนะครับ ลองดูไม่เสียหายครับ สำหรับคนท่านใดที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรครับ แค่ดูๆไป หากท่านใดคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ